ค่ะดอกผ่าแต่เป็นจากไหนนี่ค่ะเนาะมันเรียกไรก็จังนั้นเนี่ยนะครัดอกผ่ามันในค่ะเป็นสีดองผ้าหางดีเดียวค่ะเนาะออกค้าไม่สงคัญเนาะตอนตามวันเมือนในก็ค้ามีแอบอันลีลีอันหนึ่งในขะเนาะอันเดียมาเฮ็ดเหนือก็เขาในขะเนาะ แอปอันนั้นก็เป็นแอปอันไหนคะเนาะแอปสีนี่ค่ะอันมีหลายสีจ้ากันในแคเนาะแอปนั่นก็หลุดออกมาอลไรในเพจสตูใน่คะนนอนในค่ะเตรียมกับว่า m l l m m x l แล้วก็แล้วก็ b y นี่คนนอนแล้อก็ในค่ะเตรียมมาจากไหนในแคนนอนขาก่อนไปเลยเขาด้วยว่ามันฮิตสังไรพองนี่คะเนาะก็กล่ว่าแอปอั่นไอ้มันฮิตสังไรพองในมันม้คาฮูมาอีดอวดาเตเนาะ มันตีเฮ็ดคือแค่พาเขาคนานนออันไถมีต้องพาตังเหนือนั่นเลยคานนอเตเฮ็ดคือมนานั่งดีขึ้นตีเฮ็ดคือต้องพาในมีมีหมอกกลมจังเนยในคานนอเฮ็ดคือต้องพามันแจงขึ้นมาห่างด้วยห่างดีมากในะคานนอออกค่ะออกค่อ,อันตั้งเดียดด้วยในในคอนเสิร์ตเฮ้ก,ก็เข้ามาในยูทูบย่อในีคานนอมากดติดตามปั่นแห้งใส่สีอีกน,นึงในะคานนอออกค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปันสีกัมในคานนอช่วยจำมันในะคานนอ นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้กนในนี่ข้าเนาะอคะพวกเขามายาก็ขาดเทีเลือกแคบพางันข้าะนอกในข้างนอะแล้วก็นี่กาดเทนในข้าเนาะแคบหางข้างนาะมีที่หลายหลายในข่างนอกการ์ดเอาแคบหางในข้างแคบางเทียนมีต้องผ้าในข่ะงนอเพาะว่าเดียนมีต้องผ้าในข้ะเนาร์ดเอาแคบหาง กำนค่ะคนตัวลงทถงอีกหนึ่งในคณะในะคณะ,นะ,คะาการทีเอาแคบหางในคณะปุ่ยเี่ยวก็เ้าขาเนี่ยกาดีอันในในคะ,นอะโอ้ในคณะนะเตียวแคบหางแคมเดียวค่วคะในคะ่ะหลายๆเมียวในคณะ ดี่ถือแคบหางนั่นแจงขึ้นในคนะอกค่ะว็ขาหาดีทำมาดังในคาะทีตั้งสุดๆในคะด้างหลังสุดๆแยก็มาหาดีอันมีหางต้องผ้าในคาะอค่ะที่เห็นมีตัวดิกคิวๆในคาะมันดีมในเสื้อนคาะจะไหนคะเอาคนขอด้วยคาะ ออกค่ะดีมากยขาฮขาก็ดาวโหลดเอาในคณะนคะ,เ,นะนเจ็ดสิบย่วค่ะไปยาก็หาแที่ยงในคะหาอรค่อกค่ะว่าไรย่าในก็ฮขาข,าขึ้นออกนคาะ ข้าขาขึ้นมานีก่อนเลครับขึ้นมาด้ยอันข้าขาหลุดมากเมืนไกีนั่นนี่ครับเนาะอันในี้เป็นต้องผ้ากลางขึ้นนี่ครับเนาะาขได้นี่คต้องผ้าเดี๋เปลี่ยนจากไหนนี่ครับเนาะมันจะเรียกลายกว่าจากนั้นเนี่ยเลยครับต้องผ้ามันในครับเป็นสีด้องผ้ากลางดีเดียวครับเนาะในครับเปลี่ยนเป็นกลางขึ้นก็เลยี่ครับโอ้ไปเอาข้ามาดีอันเป็นหางก้นเมืนไกีเขาขาหลุดมากนั่นนี่ครับข้าขาใส่ด้วยอันหนึ่งครับเนาะออกคขา หางรีเดียวในคะน่ะเนาวก็ในคณะเยาวก็กลางวันออกในคะน่ะเนคะ่ะออกคะ่ะยาวก็ดี๋ยมีมันดีคือเขาหรือคาะมีดังนังในคะน่ะในคะ่ะต้องพาเยาวกเขามาเตียนเปน็นอันจุกๆในคณะเขากนมาจามตัวนในคณะนะ ในก็ได้เป็นเทียงอันหนึงนะครับ้าคานะครับเนาะที่ไตั้งหนำนะครับในข้าวขาทตัดด้ยน,ะคะนะคะ่ครับเนาตัดแคปังข้าวขาให้ตัดเอาหมอกในน,ะะนะะี่ครับเนาตัดเจ้กเากาที่เก,เกด้วน,นะครับเนาโ สีมันหางดีเดียวนี่ยคันเนาะเอาค่ะพอขาดได้เดียวเนี่ยก็เขาก็มาหลึกต้องผ่ามันคันเนาะใน่าเหมือนหนังว่าขาดเดียวแน่ในค่นเนาะขาดเดียวต้องผ่าในนี่ก็ขาดทีปันเทียวนะครับเอาขามันนิกตีเนื้อแน่ในคันเนาะนี่ค่ะเพฮ่ยก็ขอตัวตีเนื้อแน่ค่ะเฮ่อก็นิ้อขามันดีในค่ะ ค่ะเนาะออกคาเยาค่ะเนาะเข้าคาขวบด้วยดีแค่พางค่ะสองวัดมีนี่ค่ะเนาะประมาณดีแค่พางนลยครับออกค่ะนี่ค่ะเนาะมามีเยอะค่ะในค่ะเนาะ